ถั่วห้าสีกินได้ยิ่งดี แต่ว่าถั่วที่เอามาทำการศึกษามากที่สุดจะเป็นถั่วเหลืองนะคะ เพราะว่ามีไอโซฟลาโวนสูงที่สุด ก็คือตัวที่เป็นไฟโตเอสโตรเจนที่ออยพูดถึงนั่นเองนะคะ ซึ่งการศึกษาวิจัยที่เขาทำเนี่ยเขาจะทำในวัยก่อนวัยทองที่เรียกว่า perimenopause ทำในคนที่เป็นวัยทองไปเลยก็คือ menopause แล้วทำในคนที่หมดประจำเดือนไปนานแล้วนะคะ เรียกว่า post menopause นะคะ ก็จะทำงานวิจัยทั้งใน 3 วัยนี้เลยนะคะ ดูในอะไรบ้าง คนที่เป็นวัยทองเสี่ยงเป็นกระดูกพรุน คนที่เป็นวัยทองเสี่ยงเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด มีความเสี่ยงเป็นเบาหวาน เพราะการเผาผลาญของร่างกายเรานี่แหละค่ะ ที่มันไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อน ร่างกายมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามวัย เมตาบอลิซึมเราก็เปลี่ยนไป รวมไปถึงฮอร์โมนก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน โดยเฉพาะฮอร์โมนเพศหญิงที่ชื่อว่าเอสโตรเจน ไม่ได้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับความเป็นเพศหญิงอย่างเดียว แต่ว่าดูไปจนถึงองค์รวมทุกอย่างของร่างกายแล้วก็เกี่ยวข้องทั้งหมด ออยแนะนำกินสารสกัดจากถั่วเหลืองนะคะ หรือว่ากินถั่วเหลืองเต้าหู้น้ำเต้าหู้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าลำบากไม่สะดวกแล้วก็ไม่ได้ชอบกินแบบนั้น อยากกินเป็นเหมือนอาหารเสริมไปเลย ของดีเน่ฟลาโวพลัสค่ะ อาหารเสริมของออยเองก็มีตัวสารสกัดจากถั่วเหลืองเหมือนกัน ก็คืออันนี้เลย